ฌานที่สามเว้นอะไร เว้นวิจารสิ ก็มีแต่ปีติสุขเอกคตาเหลือสาม แล้วก็มาฌานที่สี่คราวนี้เว้นปีติ เหลือสองสุขเอกคตา ฌานที่ห้าต้องนับด้วยเวลาเว้นปีติเพราะฌานที่ห้าอุเบกขาเอกคตาเปลี่ยนสุขเป็นอุเบกขาอุเบกขาเอกคตาก็เป็นอันว่าไม่มีปีติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่ให้แก้เนี่ยถูกแล้ว วิจารไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับเว้นวิจารไปก็ไม่ได้เป็นเหตุให้ โพธิปักขิยธรรมทั้งหลายในโลกุตระจิตเปลี่ยนแปลง เพราะวิจารไม่ได้เป็นองค์โพธิปักขิยธรรมอะไรอะไรเลย วิจารเป็นแต่องค์เป็นเพียงองค์ฌานอย่างเดียว องค์ฌานไม่ได้เป็นโพธิปักขิยธรรมด้วยนะ คือว่าสภาวะธรรมบางอย่าง เป็นองค์ฌานด้วยเป็นองค์โพธิปักขิยธรรมด้วย แต่ว่าสภาวะธรรมบางอย่าง เป็นแต่องค์ฌานอย่างเดียวไม่ได้เป็นโพธิปักขิยธรรมด้วย คืออะไรก็คือวิจาร และก็พวกเวทนาทั้งหลายคือสุขเวทนา หรืออุเบกขาเวทนาก็ตามเป็นแต่องค์ฌานอย่างเดียว ไม่ได้เป็น โพธิปักขิยธรรมด้วย ทีนี้เกิดมายุ่งว่าองค์โพธิปักขิยธรรมในโลกุตระจิตมีความแตกต่างกันอย่างนี้ ก็เกี่ยวกับว่าองค์ฌานนั่นเองที่เข้ามาประกอบ เพราะว่าบางองค์เกิด เสนอหน้ามาเป็นโพธิปักขิยธรรมกับเขาด้วยไม่ทราบจะทำยังไงคราวนี้ยุ่ง ทีนี้มาพูดถึงโลกียจิตบ้างคำว่าย่อมมีได้แม้ในโลกียจิตตามสมควรแก่ความประกอบได้ คำว่ามีย่อมมีได้แม้ในโลกียจิตนะครับ ขอให้ทราบว่าที่เป็นโสภณจิต โลกียจิตถ้าหากว่าเป็นอโสภณะคืออกุศล12อเหตุกะ18ก็ไม่มีหรอกพวกโพธิปักขิยธรรม ตามสมควรแก่การประกอบได้ความว่าธรรมอันมีประเภท37เหล่านี้ย่อมมีได้ในโลกียจิต ตามสมควรแก่การประกอบได้เข้าคือเท่าที่จะมีได้อย่างนี้คือ ในอารมณ์ที่ไม่ถึงความเป็นวิรมิตภวัตถุ วิรมิตภวัตถุแปลว่าธรรมอันเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งทุจริตที่พึงงดเว้นแหมพอแปลแล้วก็ยาว เห็นเขาแปลกันว่าวัตถุที่พึงงดเว้นผิดนะไม่ได้งดเว้นวัตถุงดเว้นทุจริต ไปงดเว้นทำไมล่ะวัตถุ อย่างกายทุจริตปาณาติปาต ทราบไหมครับวิรมิตภวัตถุมันคืออะไร ตัวไอ้ทุจริตก็คือปาณาติปาตไอ้ตัววัตถุล่ะคืออะไร ที่ตั้งอาศัยชีวิตของสัตว์ถูกต้องแล้ว ส่วนมากตอบกันไม่ค่อยถูกนะทำเล่นไปเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้เว้นวัตถุ เว้นทุจริตวัตถุไปเว้นทำไมเขาก็อยู่ตามธรรมดาธรรมชาติของเขาไม่ไปเว้นอะไร อย่างข้าวของของคนอื่นกันนะ ไอ้ที่เว้นนะครับก็คืออทินนาทานทุจริตอันนั้นคืออทินนาทานแต่วัตถุไม่ได้เว้นนะครับวัตถุก็คือแก้วแหวนเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภค ไม่ได้ไปเว้นไอ้ตัวนั้นเว้นทุจริต อย่าทำอย่าไปเอาของของเข้ามา เป็นอย่างนี้ต่างหากอย่างนี้เป็นต้น ในอารมณ์ที่เป็นวิรมิตภวัตถุ อย่าง ตอนนี้พูดถึงตัววัตถุนะครับในอารมณ์ที่เป็นวิรมิตภวัตถุย่อมมีวิรติเกิดขึ้นเป็นแต่ละอย่าง เราจะทำปาณาติปาตวัตถุอันเป็นที่ตั้งของทุจริตคือปาณาติปาตคือชีวิตของสัตว์ อย่าไปพรากชีวิตเขานะครับเพราะฉะนั้นวิรมิตภวัตถุ ของปาณาติปาตก็คือชีวิตสัตว์ ในอารมณ์ที่เป็นเช่นนี้จะไปเกิดวิรติประเภทอื่นได้ยังไง ก็ต้องเกิดเฉพาะ อะไรนะสัมมากัมมันตะ วิรติมีสามไหมสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมากัมมันตะเว้นกายไอ้กายทุจริต สัมมาวาจาเว้น วจีทุจริตสัมมาอาชีวะก็เว้นมิจฉาอาชีวะ เป็นอย่างนี้ ชีวิตของสัตว์เป็นที่ตั้งของไอ้มิจฉากัมมันตะการฆ่าสัตว์ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากายทุจริต เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการงดเว้นนะครับเอาอะไรมางดเว้นก็ต้องสัมมากัมมันตะ เป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าอารมณ์เป็นอย่างอื่นอย่างแก้วแหวนเงินทองอะไรอย่างนี้วิรติที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นอะไรก็สัมมากัมมันตะอีกเหมือนกันเพราะสัมมากัมมันตะ เป็นไปในอารมณ์สามเนี่ยนะครับ ทีนี้ เรื่องไม่จริงที่เอามากล่าวยืนยันในคนเขาเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องจริงอย่างนี้ อันนี้เป็น วิรมิตภวัตถุของวิรติตัวไหน ก็ต้องสัมมาวาจา นี่เป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นพออารมณ์ต่างกันนะครับอวิรติที่เกิดขึ้นนะก็ต้องต่างกันไปตามอารมณ์ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่อาจจะเกิดพร้อมกันได้ในวิรติสามตัวเนี่ยนะครับ เนี่ยในที่นี้ก็บอกว่าย่อมมีความวิรติเกิดขึ้นเป็นแต่ละอย่างตามสมควรแก่อารมณ์ ในโลกียจิตที่สหรคตด้วยอุเบกขาเวทนาย่อมไม่มีปีติเป็นต้น ไม่มีปีติ แน่นอนว่าไม่มีปีติ อันนี้เป็นการสงเคราะห์นะครับ คำว่าในคราวเป็นไปแห่งวิสุทธิหกคือโพธิปักขิยธรรมในโลกียจิตเหล่านี้ ย่อมเป็นไปในคราวที่พระโยคาวจรปรารภภาวนายังวิสุทธิหกมีศีลวิสุทธิเป็นต้น เว้นญาณทัศนวิสุทธิอันเป็นโลกุตระเสียให้เป็นไปตามลำดับ พูดง่ายๆว่าโพธิปักขิยธรรมเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดเฉพาะในโลกุตระจิตเท่านั้นนะ เกิดในโลกียจิตก็ได้แต่ขอให้ทราบว่าในคราวที่เป็นไปเกี่ยวกับวิสุทธิ ไม่ใช่เป็นไปในคราวที่เรากำลัง ดูโทรทัศน์อยู่นี่อะไรอย่างนี้นะ หรือว่ากำลังทำกับข้าวอยู่ก็มีโพธิปักขิยธรรมพวกนี้ก็เกิดได้เพราะเป็นโลกียจิต ก็มีสิทธิ์เกิดได้ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องในคราวปรารภภาวนาก็แน่นอนเนี่ยก็ต้องเป็นวิปัสสนาภาวนา เพราะว่าวิสุทธิทั้งหลายจะเป็นไปตามลำดับได้ด้วยดีก็ด้วยอาศัยการเจริญวิปัสสนา ทีนี้จริงอยู่วิปัสสนาเป็นชื่อของปัญญาแต่ปัญญานี้ต้องเกิดแก่คนที่มีศีลบริสุทธิ์เสียก่อน มีจิตวิสุทธิคือมีจิต อันได้แก่สมาธินะครับบริสุทธิ์เสียก่อนปัญญาทั้งหลายจึงจะเกิดได้ ก็เท่านั้นจึงจำเป็นต้องรวมเอาศีลและสมาธิเข้ามาด้วย ทราบไหมครับ เรายังไม่มีปัญญาเกิดขึ้นนะครับ เวลาเราเข้ากรรมฐานเจริญวิปัสสนาไม่มีปัญหานะครับ เราเรียนรู้เรื่องศีลมาดีแล้ว ว่าต้องมีจตุปาริสุทธิศีลศีลบริสุทธิ์สี่อย่างมีปาติโมกขสังวรศีลเป็นต้น ปาติโมกขสังวรอินทรียสังวร แล้วก็อะไรอีก อาชีวะบริสุทธิ์ แล้วก็ปัจจยสันนิสิตศีลศีลที่ อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นการพิจารณาปัจจัยเกิดขึ้นมีตั้งสี่อย่าง ขาดไม่ได้เลยสักอย่างเดียว บางคนบอกว่าเป็นพระฆราวาสไม่จำเป็นต้องมีปาติโมกขสังวรพระปาติโมกข์ศีลปาติโมกข์เป็นเรื่องของพระเข้าใจคำว่าปาติโมกข์สับสน ไม่ใช่ศีลที่เป็นประธานเรียกปาติโมกข์227ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น ศีลนี้ได้ชื่อว่าปาติโมกข์ก็เกี่ยวกับว่าทำสัตว์ผู้มีปกติตกไปในอบายให้พ้นจากอบาย และทุกข์ในสังสารวัฏเลยเรียกว่าปาติโมกข์ไป แต่แก่ความสำรวมกายวาจาทุกสายทุกอย่างนั่นแหละที่ควรจะมีจะเป็นเพื่อประโยชน์แก่การ ยิ่งยิ่งขึ้นไปแห่ง กุศลธรรม ถ้าหากว่าฆราวาสไม่ต้องมีปาติโมกขสังวร และไปบวชทำไมมันยุ่งไงเขาไม่มีปาติโมกข์เขาก็บรรลุนิพพานกันได้อะ ใช่ไหมครับ รักษาศีลแค่3อย่างเองไปพระนิพพานกันได้แต่พระต้อง4แสดงว่าฆราวาสฉลาดกว่า เป็นงั้นไปนะ อธิบายผิด แต่ก็ตำราก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นสักหน่อย ตำราระบุลงไปชัดเจนว่า จะต้องมีศีลบริสุทธิ์4อย่าง นะภาวนาจึงจะสำเร็จไม่เว้นอะไรเลยสักอย่างเดียว เวลาปฏิบัติท่านทั้งหลายจะเข้าใจว่าศีลของพระเป็นอย่างหนึ่งฆราวาสเป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันเปียบเลย นอกจากว่า บางอย่างเท่านั้นนะครับที่ทรงบังคับไว้ให้พระจำต้องทำ เช่นว่ากินข้าวเย็นไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่นอกนั้นความสำรวมกายสำรวมวาจานอกนั้นเหมือนกันมาหมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าพระละเมิด ต้องอาบัติ ต้องมีการปลงอาบัติแต่ฆราวาสไม่มีอาบัติ ถึงกระนั้นก็ต้องสังวรไว้ว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก การที่ท่านบอกไว้ในปาติโมกขสังวรว่าณหัตถิงโอโลเกนโตคัจติไม่เดินดูช้างไม่เดินดูม้าไม่เดินดูหญิงไม่เดินดูชายเป็นต้นนะครับไม่ใช่บอกไว้สำหรับพระภิกษุนะ แต่เธอเป็นฆราวาสสบายเลยเดินดูช้างดูม้าอะไรก็ตามสบายเถอะไม่ใช่อย่างนั้น เหมือนกันหมดเลยก็ปฏิบัติความ สำรวมกายกับวาจา ในการใช้สายตาเลี้ยวมองไปข้างนั้นข้างนี้มันเป็นเรื่องของความไม่สำรวมกาย นึกจะพูดก็พูดไม่กำหนดประโยชน์ของการจะพูดเสียก่อนว่าพูดไปทำไมอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าไม่สำรวมวาจา เหมือนกันหมดเลยทั้งพระทั้งฆราวาส เอาก็จริงๆอ่ะ ไอ้ที่เกี่ยวกับอาบัติอะไรทั้งหลายก็เรื่องของกายกับวาจาทั้งนั้น จะไม่มีการปรับอาบัติทางใจ ภิกษุ นึกคิดอะไรในเรื่องที่ไม่สมควรยังไม่มีการปรับอาบัติ แต่ว่าทำไปตามที่นึกคิดพูดไปตามที่นึกคิดคราวนี้อาจจะต้องอาบัติ นะเพราะฉะนั้นมันเรื่องของกายกับวาจาอย่างเดียวปาติโมกขสังวร เหมือนกันหมดนั่นแหละอย่าไปทำให้ต่างกัน บางทีอธิบายเลอะเทอะยิ่งกว่านั้นอีกนะ ว่าปาฏิโมกข์ของฆราวาสก็คือศีลห้านั่นแหละว่างั้นว่างั้น ทีนี้คนไปเข้ากรรมฐาน ไปเที่ยวชวนคนนั้นพูดชวนคนนี้คุย ไปเที่ยวทำกิจอะไรที่ไม่สมควรทำหมาแมวในสำนักไปช่วยเลี้ยงไม่ใช่เรื่องเลย ช่วยเขารดน้ำต้นไม้อะไรต่ออะไร แล้วผิดศีลห้าซะที่ไหน แต่ว่ากิจเหล่านั้นมันควรทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้การเรียนรู้ซะให้ดีซะก่อนนะฮะ บางที ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่นึกว่าผิดนะครับ เราผิดได้เพราะไม่เรียนรู้การเรียนรู้เสียก่อนจึงเป็นเรื่องที่ดีมาก ไม่ได้ผิดเลยศีลห้าที่ไปทำอย่างนั้น เว้นฆ่าสัตว์เราก็ไม่ได้ฆ่าเว้นลักทรัพย์เราก็ไม่ได้ลักทรัพย์ อย่างนี้เป็นต้นแต่เราหาได้ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมกายสำรวมวาจา อันเป็นปาติโมกขสังวรศีลนี้ไม่เลย เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการพิจารณา เห็นว่าไม่สมควรดูก็ไม่ดูไม่สมควรพูดก็ไม่พูด จะดูจะฟัง จะพูดอะไรอย่างนี้ก็ต้องเห็นว่ามันจำเป็นต้องดูต้องฟังต้องพูดอะไรเสียก่อนเท่านั้น ถึงจะนับว่าเกิดความสำรวมขึ้น จะเห็นว่าเสมอเหมือนกันหมดทั้งพระทั้งฆราวาส เมื่อเป็นเช่นนี้พระมีสี่ฆราวาสก็มีสี่นั่นแหละปาติโมกขสังวร เป็นวิสุทธิหนึ่งที่จะต้องมีก่อน ถ้าหากว่าไม่ประสงค์พระนิพพานจริง ไม่ต้องมาลำบากสำรวมกันอย่างนี้หรอก เพราะยังไงยังไงไอ้การที่เราทำกิจ นั่นกิจนี่รดน้ำต้นไม้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่ได้เป็นบาปอะไร บางทีเป็นกรุณาจะได้ซ้ำนะหมาแมวมันจะได้กินไม่อดอยากอะไรต่ออะไร เป็นความกรุณาจะได้ซ้ำพูดง่ายๆว่าจิตเป็นกุศลก็ได้ที่ทำอย่างนั้น ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปตกนรกเลยไอ้ความไม่สำรวมแบบนี้ ไม่ได้เป็นเหตุให้ไปอบายเลย แต่ว่าเราไปเข้ากรรมฐานเราประสงค์ประโยชน์อะไร กุศล บางอย่างมันขัดขวางกุศล ที่นับว่าเป็นอธิกุศลกุศลที่ยิ่งเกี่ยวกับนำออกจากทุกข์ได้เหมือนกันนะ อย่าเข้าใจว่าถ้าเป็นกุศลแล้วดีหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับกุศลบางอย่างที่ประพฤติอยู่ตามปกติ ต้องเว้นคราวนี้ต้องเว้น อย่างบวชเป็นพระแล้วขึ้นชื่อว่าพระภิกษุ ปฏิปทาของท่านต้องน้อมไปเพื่อพระนิพพานเท่านั้น ทีนี้เวลาท่านมาบวชครองเพศเป็นภิกษุแล้วท่านก็ต้องทำประโยชน์อย่างอื่นอีก อย่างที่ฆราวาสเขาทำสังคมสงเคราะห์เอากับเขามั่งนะครับทำนั่นทำนี่ทำโน้นล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่ชุมชนทั้งนั้นน่ะ แต่ว่า และประโยชน์ที่ควรทำที่ท่านเข้าไปเพื่อประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์อันนั้นน่ะท่านทำได้ไหมท่านมัวมาทำประโยชน์อย่างนี้อยู่ ท่านก็พูดแต่ว่ามันเป็นบุญมันเป็นกุศล ไม่ใช่ว่าบุญกุศลแล้วต้องทำไปทุกที่ทุกโอกาสทุกเวลามันก็ต้องดู ว่าฐานะ หรือว่าบุคคลอย่างเราควรจะทำกิจนี้ไหม ถ้าหากว่าจะทำกิจอย่างนี้ซึ่งฆราวาสเขาก็ทำกันโดยทั่วไปแล้วท่านไปบวชทำไมบวชแล้วยังทำกิจนี้อีก บวชก็เพื่อประโยชน์แก่การทิ้งกิจพวกนี้ จะได้ไปทำกิจอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่าเกี่ยวกับว่าเป็นเหตุให้พ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏ เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ศีลบริสุทธิ์สี่อย่างมีปาติโมกขสังวรศีล นี้แต่ใครสมาทานรักษาก็มีอย่างเดียวเท่านั้นคือคนนั้นประสงค์พระนิพพาน ถ้าไม่ประสงค์พระนิพพานมองไม่เห็นประโยชน์ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าการที่พระคุณเจ้าทั้งหลายละเมิดสิกขาบทอยู่เป็นประจำนะ ไม่เยเสว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้ขุดดินถางหญ้าเลย ท่านบอกว่ามันดีมันทำให้วัดสะอาดหายรกดีจริงๆนะ ขุดดินไปเกลี่ยตรงนั้นตรงนี้สม่ำเสมอ ถางหญ้านะอะไรมันไม่ดีแต่มันก็ดีนี่นะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้ นะทำก็ต้องอาบัติ ทีนี้ถ้าไม่เยื่อใย พระนิพพานก็ประมาทไม่เห็นเป็นไรมันช่วยดีปรารภแต่ประโยชน์ปัจจุบันเป็นสำคัญวัดหายรก ว่างั้นนะครับ คนที่มีใจน้อมไปในพระนิพพานจริงๆนะถ้าเป็นพระภิกษุ เยื่อใยไปหมดเลยนะสิกขาบทเล็กสิกขาบทน้อย มีอยู่คำหนึ่งน่าฟังจะตายไป อนุมัตเตสุพยทัสสาวี เป็นต้นนะ มีปกติเล็งเห็นว่าเป็นภัยในโทษมาตรว่าเล็กน้อย โทษเล็กน้อยก็คือมีการปรับอาบัติแค่ทุกกฎทุกปาสิเอง คนที่มีใจน้อมไปในพระนิพพานจะเห็นว่าไม่ใช่โทษเล็กน้อยโทษใหญ่หลวง อย่างนั้นเหมือนกับว่าเป็นปาราชิกเที่ยวต้องรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ไม่มีความคิดที่จะทำ แต่ถ้าไม่ต้องการไปพระนิพพานอย่างเดียวนะครับทำได้มันหมดนั่นแหละ ประคับประคองอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือปาราชิกเดี๋ยวจะขาดความเป็นพระยังอยากเป็นพระอยู่ <laughs> ก็แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะรักษาไว้ด้วยดีเป็นศีลวิสุทธิจริงๆก็ต่อเมื่อมีใจต้องการพระนิพพาน ตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีใจต้องการพระนิพพานแล้วนะ ศีลที่รักษา นับเป็นร้อยๆข้อยังไงก็หาความเป็นวิสุทธิไม่ได้ มีตัณหาฉาบทาทิฏฐิฉาบทา เนี่ยนะ ทีนี้ศีลห้าของเรานะครับ ถ้าจะเป็นศีลวิสุทธิก็เกี่ยวกับว่าเราปฏิบัติก่อน สำรวมกายวาจาด้วยดีก่อนนะคุ้นเคยกับอารมณ์การปฏิบัติแล้ว ออกจากการปฏิบัติมาใช้ชีวิตตามปกติธรรมดารักษาศีลห้า คราวนี้รักษาด้วยใจที่ไม่เหมือนก่อน อย่างน้อยที่สุดก็รักษาไว้ประคับประคองไว้อย่าให้ตกไปในอบาย แต่ว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่า อยากขึ้นสวรรค์ มีใจนึกลึกซึ้งไปกว่านั้นว่าถ้าหากว่าเราตกไปในอบายแล้วเราปิดโอกาสตัวเองในอันที่เจริญธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งทำที่สุดทุกข์ให้แจ้งได้ ไม่ได้อยากไปสวรรค์นะเพียงแต่ว่าถ้าตกอบายแล้วมันเสียโอกาสทั้งหมดไปเท่านั้นเอง พูดง่ายๆว่าถ้าหากไปอบายแล้วจังปฏิบัติได้สะดวกอย่างนี้นะก็ไม่มีปัญหา แต่ที่นี่มันปฏิบัติไม่ได้ กุศลอะไรอะไรนะครับ สัตว์ในอบาย ไม่อาจจะปรารภได้ด้วยดีแม้อย่างต่ำที่สุดคือทานเท่านั้น ลองมาบอกเดี๋ยวหมาบ้านใครบอกว่ามันอยากใส่บาตร <laughs> อะไรอย่างนี้มันไม่มีหรอก เพราะฉะนั้น ก็เสียโอกาสไปนะครับ พอรู้อยู่ว่าถ้าหากว่าเราประคับประคองศีลห้าเราไว้ด้วยดี ก็พอจะป้องกันการไปอบายได้ และรักษาศีลห้าไว้ด้วยความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้นะครับ เป็นวิสุทธิได้ แต่ทีนี้ที่รักษากันอยู่มันไม่ใช่อย่างนั้น สักแต่ว่ากลัวไปอบาย ก็ดีไปไม่ใช่ไม่ไปอบายแล้วไม่ได้ไปไหนโอ้ยฉันได้ขึ้นสวรรค์โน่นต้องการอานิสงส์อย่างนั้น หรือพลาดตกมาเป็นมนุษย์อีกก็จะได้ร่ำได้รวยกับเขาเสียทีลืมตาอาปากอย่างนี้ <laughs> อะไรอย่างนั้นไปนะครับ หารู้ไหมว่าความคิดอย่างนี้นะมันตัณหามันผลักดัน ตัณหาใช้รักษาศีล ความต้องการ ในอานิสงส์ของศีลเป็นเหตุให้คนคิดรักษาศีล เป็นอย่างนี้ พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าท่านไม่เอ่ยถึงอานิสงส์และไม่มีใครต้องการจะรักษาศีลกันสักเท่าไหร่หรอก การที่ท่านพูดถึงอานิสงส์ก็เพียงแต่จะชี้เห็นว่าไอ้การกระทำนั้นมันมีผลไม่ใช่ไม่มีผล ถ้าหากว่าทำดีอย่างทำมีศีลมันก็มีผลที่น่าปรารถนาอย่างนี้ ไม่ได้เอาอานิสงส์มาล่อใจให้เกิดความอยากเลยนะ มันได้อยู่แล้วนะถึงไม่ต้องการก็ได้แต่เรารักษาศีล ทีนี้ที่เป็นวิสุทธิขึ้นมาจริงๆเกี่ยวกับว่าใจเราเป็นอีกแบบหนึ่ง คิดแต่จะปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปในชาตินี้มันอาจจะไม่สำเร็จต้องต่ออีกภพหน้าชาติหน้าอีก ถ้าตกอบายแล้วมันไม่อาจจะต่ออะไรได้ ทำยังไงจะให้ตกเอาตั้งรักษาศีลรักษาศีลเพื่อประโยชน์อย่างนี้เท่านั้น คราวนี้ก็ยังพอจะดำรงความเป็นวิสุทธิเอาไว้ได้ แม้ออกจากภาวนาแล้ว แต่ในระหว่างที่เจริญภาวนาอยู่ถ้าหากว่ายังสำรวมอย่างนี้ได้นะก็เอาแน่นอนละเวลานั้นเป็นศีลวิสุทธิ นะทีนี้ ที่พูดไปนะมันง่ายไปนะเอาก็จริงๆสำรวมเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้มาต้องฝึกกันอีกในการปฏิบัติ จิตวิสุทธิ ถ้าหากว่าเราไม่ใช่คนเจริญฌาน ก็ขณิกสมาธิในคราวที่พิจารณานามรูปเป็นแต่ละคราวนั่นนะ ถ้าหากว่ามั่นคงดีแล้วก็เป็นจิตวิสุทธิขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วก็คราวนี้ได้ปัจจัยคือศีลแล้วก็ จิตหรือสมาธิ ดีแล้วนะครับโอกาสที่จะเกิดปัญญา นะอันเป็นวิสุทธิประเภทต่างๆมีทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นไปก็ย่อมมีได้ไม่ลำบากแล้ว วิสุทธิสุดท้ายเท่านั้นที่เป็นโลกุตระนอกนั้นโลกีทั้งนั้นนะครับ นี่คือเรื่องของโพธิปักขิย สังคหะ มีอะไรสงสัยใครจะไต่ถามบ้างไหมครับ ที่จริงนะ เกี่ยวกับโพธิปักขิยสังคหะนะคำอธิบาย ควรจะมากกว่านี้แต่ว่าเห็นว่าท่านทั้งหลาย ส่วนมากเรียนวิสุทธิมรรคก็ไปฟังในวิสุทธิมรรคอีกที วิสุทธิเจ็ด แต่กระนั้นก็ตามเท่าที่ฟังมาถ้าหากว่า ท่านจับเหตุจับผล ได้ดีพอสมควรแล้วก็มอง เห็นประโยชน์ ว่าไอ้การเจริญธรรมน่ะก็เป็นกันอย่างนี้นะ ก็ต้องมีองค์ประกอบอย่างนี้นะ น่าแปลกไอ้สำนักต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการปฏิบัติ ทั้งๆที่ท่านมอบวิชาไว้ให้แล้ว ทฤษฎีความรู้ด้านปริยัติเอาไว้ให้แล้ว แต่ว่าไม่เห็นใช้ บางทีอาจารย์ประจำสำนักนะครับ มีแบบแผนปริยัติดีนะครับ ทั้งด้านธรรมะ ทั้งด้านภาษาบาลีอะไรดีแต่ว่าเวลาอนุศาสตร์สอนเขา ไปอีกแบบนึงนะ วิสุทธิมรรคท่านพูดเรื่องศีลท่านพูดแทบตาย เพื่อที่ให้คนเข้าใจนัยยะของศีลเป็นอันดี แต่ว่าอาจารย์มาบอกว่าไม่ต้องเป็นยังไม่ต้องไปสนใจหรอกปฏิบัติไปเลยศีลก็ค่อยเข้าเองเป็นงั้นไป แล้วเข้ายังไงศีลเข้าเองเข้ายังไงเพราะการปฏิบัติที่ถูกต้องมันเริ่มจุดเริ่มต้นก็คือศีลนะ ศีลก่อน นะและจะให้มาศีลมาทีหลังนะมันเป็นยังไงฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ต้องไปสนใจเลยว่างั้นนะครับ ไม่ต้องหรอก ศีลบริสุทธิ์สี่อย่างอะไรไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกเราปฏิบัติของเราไปอย่างนี้แหละ ใช้ได้แล้ว แสดงว่าอาจารย์ไม่มีประสบการณ์การปฏิบัติเอาเสียจริงได้แต่อ่านหนังสือมาบอกเขาอีกทีเท่านั้นเอง มีแต่ความคิดคาดคะเนนึกตรึกตรองเอาตามอาการทั้งสิ้นว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้ ถ้าตกลงเท่าที่ท่านสอนมานะครับเอาเถอะไม่ต้องเอาละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าท่านยัง กระจายไปตามอัธยาศัยของบุคคลที่แตกต่างกันแต่ก็น่าจะมีสักส่วนที่เราเอามาใช้แต่ไม่มีเลย มันแปลกดี ตกลงว่าพระพุทธเจ้าก็ดี